สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะมาดูการ จักสาน ไม้ไผ่ลายขิดนะคะ ลักษณะการวางจะต้องวางหันลักษณะการวางการมุมแล้วก็หันเข้าหาตัวเองลักษณะแบบนี้นะคะ มือเราก็จะจับอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราถนัดนะคะท่านผู้ชม ถ้าวางมือไม่ค่อยถูกไม่ถูกต้องก็จะเป็นอุปสรรคในการจักสานนะคะท่านผู้ชมนะคะลักษณะการจักสานนะคะ การกำหนดก็คือกำหนดจากเส้นยืน อันนี้คือเส้นยืนหรือเส้นหลักนะคะ ตรงไหนที่เราอยากให้เกิดลาย เราจะต้องไม่ต้องยกนะคะเนี่ยเราจะข้ามไว้เลย ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการเราก็จะยกขึ้นนะคะท่านผู้ชม เราก็จะยกขึ้น ส่วนไหนที่เราต้องการ เราก็จะกดลง อันนี้ยกขึ้นก็คือเราไม่อยากให้มันเกิดลายนะคะ เนี่ยส่วนที่เราไม่ต้องการ ส่วนที่อยากให้ต้องการก็จะกดลงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วพอเรางัดขึ้นนะคะ เราก็จะต้องใช้เส้นสีนะคะ สอดเข้ามานะคะท่านผู้ชม แล้วก็กดขัดประสานกันนะคะท่านผู้ชมก็เกิดลวดลายขึ้นมา ทุกครั้งนะคะท่านผู้ชม จะต้องใช้น้ำในการพรมนะคะ น้ำเป็นตัวที่ประสานตัวที่ควบคุมของไม้สีไม้ไผ่นะคะทำให้เขาไม่ดีดออกมาค่ะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคในการจักสานมากในการจักสานมากเลยค่ะ เพราะเขาจะควบคุมเขาไม่ได้ ไม้ไผ่เขาจะดื้อค่ะท่านผู้ชมเขาจะดีดตัวออกมานะคะ เราก็ใช้มือเนี่ยนะคะ กดลงไปในการจัดช่องไฟก็เหมือนกันนะคะ จัดไม้ที่เป็นเส้นหลักนะคะ ให้ตรงให้สวยตามที่เราต้องการ ถ้าจะไม่สวยนะคะ มันก็จะไม่สวยงานเราก็จะไม่ละเอียด เพราะงานเนี้ยงานจักสานประเภทนี้เป็นงานเขาเรียกว่างานประณีตนะคะ งานประณีตศิลป์นะคะ ต้องมีความละเอียด เพราะฉะนั้น ช่างนะคะจะต้องรู้จักสังเกต ตั้งแต่การจักตอกไม้ตอกจะต้องเล็กสวยตามต้องการนะคะ แล้วการวางลายแล้วก็ต้องกำหนด เส้นหลักด้วยว่ากี่เส้น มันถึงจะครบลายตัวนี้พอล้อมรอบตรงนี้แล้วมันจะลงตัว คือไม้หลัก เส้นหลักจะไม่ต้องเกินนะคะ จะต้องพอดีนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณนะว่าเราจะใช้เส้นหลักเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้ครบลายนี้นะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายโคม5ค่ะท่านผู้ชม ภาษาอีสานเขาเรียกว่าโคม5นะคะ จริงๆการเก็บลายผ้านะคะ กับการจักสานเป็นวิธีเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าแตกต่างตรงที่วัสดุ นะคะ ถ้าเป็นผ้าก็จะเป็นเส้นฝ้ายเส้นไหม นะ ถ้าเป็นฝ้ายเส้นไหมก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นยืน และตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นพุ่งต้องใส่กระสวยนะคะอันเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ทฤษฎีเดียวกันเทคนิคเดียวกัน นะคะจักสานไม้ไผ่ กับพวกลายผ้าเนี่ยเทคนิคเดียวกันค่ะเป็นประเภทเดียวกันเพียงแต่ว่าแตกต่างตรงที่วัสดุที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็ ไหมฝ้ายนะคะเราไม่ต้องการเราก็จะงัดขึ้นนะคะ ส่วนที่ต้องการที่อยากให้เกิดลายก็คือ1 1 1 1ไม้ตัวนี้คือเราต้องการใช่ไหมคะพอเราสอดเข้าไปนะคะสานเข้าไปปุ๊บเห็นไหมคะท่านผู้ชมมันก็จะเป็นลายหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นะตรงนี้ ช่องนี้นะคะ เส้นหลักมันจะห่างเพราะฉะนั้นลายจะใหญ่ช่องนี้ ลายมันจะถี่ลายก็จะเล็กละเอียดนะคะบางทีการคำนวณไม้เนี่ยบางทีเราทำถี่ๆไปแต่มันก็ไม่ลงตัวค่ะท่านผู้ชมเราก็ต้องปรับเปลี่ยนใช้ประสบการณ์หลายๆด้าน ใช้เทคนิคหลายๆอย่างนะคะในการที่จะสร้างลวดลายให้สวยงามนะที่เหลือก็เป็นการจัดนะคะเราก็จะค่อยๆเกลี่ยจัด ไปเรื่อยๆนะคะถ่ายจากตรงที่มันหนาๆถ่ายมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเราจะต้องใช้เทคนิคค่อยๆค่อยๆจัดค่ะท่านผู้ชมค่อยๆจัดวางนะคะถึงจะเกิดความสวยงามได้ นะคะต้องใช้ความเพียรความวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นนะคะ การสร้างลายขิดนี้ก็เป็นสร้างสรรค์ผลงานนะคะ
ป้าแยกแยกก่อนให้อ่าน
การสร้างสรรค์ผลงาน การสร้างสรรค์ผลงานนะคะท่านผู้ชม ทำให้เกิดลวดลายที่สวยงามค่ะ1 2 3ปึ๊บนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมพอลายมันถี่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรางงนะคะท่านผู้ชม นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตให้มากนะคะท่านผู้ชม สังเกตให้มากสายตาใช้ในการมอง นะมือนะคะทำตาม ลายที่เรากำหนดไว้นะคะเราจะต้องสังเกตการมองนะคะที่สำคัญมาก นะ งานศิลปะนี้เป็นงานที่ฝึก ในเรื่องของความจำนะคะท่านผู้ชม นะคะ ฝึกการ ความจำการสังเกตนี่คือเส้นนี้มันหมดแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมเราก็สิ้นสุดที่ไม้นี้นะคะเราก็สอดเก็บไว้ตรงนี้นะคะทีนี้เรามีการต่อไม้นะคะท่านผู้ชมต่อไม้นะคะ ทีนี้ส่วนที่เราต่อนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ เราเริ่มตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็กดงัดขึ้นมาเลยสอดใส่เลยค่ะท่านผู้ชม ให้มันลงตัวนะคะงานศิลปะเป็นงานที่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ต้องมีความละเอียดอ่อนและประโยชน์ก็คือได้ฝึกสมาธินะรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ นำไปสู่อาชีพได้นะคะอันดับแรกนะคะคนที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับพวกลายพวกนี้ 1จะต้องมีความตั้งใจจะต้องได้ใจก่อนนะท่านผู้ชมถ้าเราไม่มีความตั้งใจแล้วนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวงานนั้นจะไม่สำเร็จนะคะจิตใจเราต้องมีความศรัทธาต่องานศิลปะชิ้นนั้นเมื่อเราฝึกฝนเราได้ลายแล้วก็จะเกิดความชำนาญ พอได้ความชำนาญแล้วก็จะได้ความเชี่ยวชาญสามารถสร้างสรรค์ลายขิดแปลกๆแล้วก็สามารถนำวัสดุต่างๆมาสร้างสรรค์ผลงานได้นะเราสามารถที่จะนำเป็นไม้ไผ่ลายขีดย้อมสีสีที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นสีย้อมใหม่นะท่านผู้ชม ถ้าไม่ใช้สีย้อมใหม่เนี่ยสีมันจะไม่แจ่มไม่สวยสีไม่สดนะฮะถ้าใช้ฝ้ายสีจะไม่สดเลยต้องใช้สีย้อมใหม่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะเราย้อมเสร็จแล้วเราก็ต้องนำตอกเนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะคะเพื่อที่จะให้สีที่มันไม่กินเนี่ยให้มันละลายออกไปนะเวลาเรามาจักสานเวลาเราเอาน้ำพรมเนี่ยสีมันจะไม่เยิ้มสีจะไม่ตกนะครับท่านผู้ชมเหมือนว่าดิฉันใช้น้ำพรมเนี่ยสีจะไม่ตกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรา จัดการกับตอกมาอย่างดีคือเรามีการแช่น้ำนะป้องกันไม่ ให้สีตกนะคะท่านผู้ชม นะคะ เราป้องกันเป็นอย่างดีแล้วตอกที่เป็นสีขาวเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะละอองฝนจะเยอะมากนะคะมันจะทำให้เกิดเชื้อราค่ะท่านผู้ชมเราก็จะมีวิธีป้องกันนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เอาไม้เอาตอกเนี่ยที่เราจักสานเรียบร้อยนะคะไปต้มกับเกลือใส่เกลือใส่สารส้ม ใส่ น้ำส้มควันไม้นะคะต้มประมาณสัก2 ชั่วโมงได้ค่ะท่านผู้ชมนะเสร็จแล้วเราก็นำไปผึ่งแดดแล้วก็ล้างเกลือออกนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ล้างเกลือออกมันก็จะเยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละพอมันเป็นความชื้นมันก็จะแฉะนะท่านผู้ชมอันนี้คือเคล็ดลับนะฮะ เคล็ดลับในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานจากไม้ไผ่แล้วทีนี้เชื้อราก็จะไม่เกิดขึ้นชิ้นงานเมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราก็มีความภาคภูมิใจนะคะไม่ใช่ว่าเราสร้างผลงานเสร็จเรียบร้อยพอถึงเวลามันโดนละอองฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดเชื้อราขึ้นมาทำให้เราแบบ เสียความรู้สึกนะคะท่านผู้ชมสร้างสรรค์ผลงานนะคะตรงนี้เราจะประยุกต์เป็นตะกร้าเป็นกระเป๋าถือได้นะคะท่านผู้ชมนะลักษณะการทำลายขิดเนี่ยเราต้องทำโครงข้างในก่อนนี่คือโครงข้างในก่อนเพราะโครงนี้แข็งแรงและทีนี้ลายขิดตรงนี้มันเป็นไม้ตอกที่อ่อนนะคะท่านผู้ชมมันจะไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำเป็น2ชั้นนะคะ เราต้องทำเป็น2ชั้น เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะคุณโจ๊กรากไทยก็จะฝากผลงานเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมผลงานของคุณโจ๊กรากไทยนะคะเพื่อต่อลมหายใจให้กับ ศิลปินพื้นบ้านของเราช่างในเรื่องของการจักสานวัฒนธรรม ของการใช้ ของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะท่านผู้ชม งานหัตถศิลป์งานพวกงานจักสานอะไรต่างๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ